ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช
ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช้
เย้วันตรุษจีนแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันปีใหม่ของชาวจีนทั่วโลกเลย
ค่ะ
เจียเหวยชิวอีก
มีซับไตเติลขึ้นมาด้วย
ไหนอ่านว่าอะไรก่อนอ่านว่าอะไรก่อน
<laughs> อยู่ไหนล่ะ
เตรียมมา
อุ้ย
อันนี้สำหรับน้องนุ่น
ขอบคุณค่ะ
ต้องพูดด้วยพูดด้วยพูดว่าโอ้
พูดด้วย
ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี่เกียมชายเหรอเกียมชายเหรอ
โห จะเกี่ยงใจอะไรล่ะ
เกียมชายอะไรอ่ะ
เตรียมชัยผักดอง
<laughs>
我衷心地谢谢你一番关怀和情谊。
ในประเทศไทย นับได้ว่ามีลูกหลานคนจีนเตี่ยจิว หรือคนจีนแต้จิ๋วอยู่มากที่สุด เมื่อเทียบกับคนจีนจากพื้นที่อื่นๆ และภาษาที่บรรพบุรุษของเราใช้กันมา ก็คือภาษาจีนเตี่ยจิว แต่ทุกวันนี้ภาษาจีนเตี่ยจิวนั้น มีความผิดเพี้ยนไปมากจากภาษาที่ถูกต้องในการออกเสียง และไม่เป็นที่แพร่หลายเหมือนในสมัยก่อน เราจึงอยากจะฟื้นฟูและจรรโลงภาษาจีนเตี่ยจิวขึ้นมาใหม่ ให้มีความชัดเจนถูกต้อง โดยให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้สืบสานภาษาจีนเตี่ยจิวต่อไป
ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช้
ซิงเจียอยู่อี่ ซิงนี้ฮวกไช เย้
ค่ะ
ก็กลับมาเจอกับพวกเราสามคนนะครับ ในรายการลื่อรู้ยัง
ค่ะลือรู้ยัง
ตามสัญญาเลยนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกันวันตรุษจีนแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันปีใหม่ของชาวจีนทั่วโลกเลย
ค่ะ
พวกเรา
ทั่วโลกเลย
ถูกต้อง
วันเดียวกันทั่วโลกเลยใช่ไหมครับหมามา
ถูกต้องค่ะ
อ่า
อืม
วันนี้หมามาแต่งตัวได้แบบโอ้โหเข้ากับธีมมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะนำไปเลยนึกว่าอยู่เซี่ยงไฮ้
ช่างไห่
เซี่ยงไฮ้
เออไหนหมามาวันนี้เนี่ยเป็นวันดีวันตรุษจีนนะครับหมามาให้พรแล้วก็ข้อคิดดีกับผู้ชมแล้วก็รวมถึงเราสองคนหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ อ่ะ
มาม่าก็อยากอวยพรให้ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคลิปเรามาตลอดทั้งปีนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกชัยถ้าเป็นผู้ใหญ่อาวุโสหน่อย ก็จะต้องให้คำอวยพรว่าซิงเจียอยู่อีซิงนี่เกียงคังหะแกเพ่งอางนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ก็ถ้าอย่างปุ่นเนี่ยมาม่าก็ต้องให้พร
ครับ
ค่ะ
อืม
ซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวกชัย
อืม อั่งเปาตั่วตั่วไก
โอ้้ยรออยู่เลยคนนี้
เอ อ
ซ้อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมคุณ
มันต้องมาอย่างนี้ ซ้อมทุกวันเลย ตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้วันเดียวเลยอ่าอ่านี่นะครับก็เป็นคำอวยพรจากมาม่านั่นเองนะครับที่กลั่นกรองออกมาจากใจเลย
อ่าจริงจริง ค่ะ
ที่อยากจะมาอวยพรชาวลื่อรู้ยังทุกคนนะครับ
อืม อ่
ใช่
ที่ติดตามมาก็เป็นการขอบคุณแหละใช่
า อ่ะ
ใช่ใช่
ไหมที่อยู่ด้วยกันมาตลอดหนึ่งปีเต็มเลยใช่นะครับผม
ครบรอบถูกต้อง
ขอบขอบคุณด้วยใจเลยค่ะ
จริงค่
อืม
ขอบคุณด้วยใจเหมือนอย่างในเพลงไตเติ้ลนะคะ
ะ
我衷心地谢谢你。
อื
อ่
มอ่าใช่นะครับ
ขอบคุณมาทั้งปี
ซึ่งเราบอกว่าวันตรุษจีนปีนี้นะครับตรงกับวันที่
อืม
สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเอง
ค่ะ
เจียเหวยชิวอีก
อืม อ่ามีซับไตเติลขึ้นมาด้วย
อ่า ไหนอ่านว่าอะไรก่อนอ่านว่าอะไรก่อน
<laughs> ก็คือ
<laughs> คนนี้ไม่รู้คนนี้ไม่รู้อยู่คนเดียว
วันตรุษจีนนั่นแหละใช่ไหมมะอ่า
อ๋อ โอเคเป็นภาษาจีนเนาะแต่จิว
วันขึ้นปีใหม่วันแรกของจีนเจียเหวยชิ
อ่า
อืม
วอีก
อ่าแต่เดี๋ยวตอนนี้หมาม้าอยากจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตรุษจีนนิดนึงเราไปนั่งก่อนดีกว่าไหม
โอเค
อ่าเก้าอี้มาเป็นไงเรากับเสกได้
ที่บ้าน ที่บ้านปุ่นเก้าอี้เดินได้ด้วยเนาะ
<laughs> ใช่
เมื่อกี้ปึ้งมานั่งอยู่เลยไม่รู้ตัวเลยอ่ะปุ่น
<laughs> ไอ้ไม่ที่บอกว่าอยากจะชวนมานั่งเพราะว่านุ่นอาจจะอยากรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยวันนี้ลูกหลานชาวจีนเขาทำอะไรกัน
อ่า
หลายๆคนอาจจะไม่รู้นึกภาพไม่ออกเลยจะให้หม่าม้าเนี่ยมาเล่าให้ฟังแบบนิดนึงแบบพอสังเขปแบบสั้นๆไม่ต้องยาวมากแบบสั้นๆหน่อย
อือหือ ค่ะประโยคเดียวพอค่ะมามะสามคำก็ได้
นุ่มทนเบาสบายด้วย จีโบ เทคโนโลยีพื้นรองเท้าที่ดีกว่าแบบรู้สึกได้ จีโบ จากรองเท้าแกมโบ
เดี๋ยวให้หม่าม้าเล่าให้ฟังดีกว่าว่าปกติแล้ววันนี้เนี่ยลูกหลานคนจีนเขาจะทำอะไรกันบ้างตั้งแต่เช้ามาเลยแบบย่อๆแบบสั้นๆหม่าม้า
ย่อๆนะอืมก็เด็กๆอ่ะเด็กเล็กๆอ่ะก็จะดีใจมากที่สุดวันหนึ่งในรอบปีเลยแหละ
อืม อืม
อ่าเพราะอะไรอ่ะได้อั่งเปาอ่า
ใช่
เด็กไม่เล็กก็
อืม
อืม
ดีใจค่ะ
<laughs> มีใครบ้างไม่ชอบอั่งเปาอืมเพราะว่ามันอาจจะเป็นทองก็ได้ไง
เออ
อ่าของขวัญใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช
ไหมอ่า
อื่ม
เออซึ่งเมื่อก่อนนะนะถึงตรุษจีนเนี่ย
อืม
ร้านทองอ่ะจะแน่นไปหมดเลย
อืม
ด้วยว่า
อืมอืม
ซื้อทองมาแจก
อืม
ลูกหลาน
ครับ
เออแล้วแม้กระทั่งคนงานนะ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างในโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะหม่าม่าก็ผ่านมาก่อน
อืม
ซื้อทองแจกลูกน้องบาทหนึ่งห้าสิบก็แล้วแต่ต้องมีให้ทุกคน
อ๋อ ค่ะ
อืมอืมอืม
อืมแล้วแต่อายุการทำงานหม่าม่าก็แจกนะแจกทองทุกคนเลยสมัยก่อนอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืมตอนนั้นทองสี่ร้อย
โอ้โหสมัยแบบเป็นสิบสิบปีอะ
สี่
อย่า
หลายสิบ
ร้อย
ย้ำอย่าย้ำ
ปี
ก็
ว่ากี่ปี
เออ
เออไม่ต้องนับอ่าให้มาอั่งเปาด้วยทองทุกปีเลยนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าระดับกลางอ่ะระดับบรรลุแล้วมึงว่าหาเงินหาทองได้แล้วอย่างเงี้ยเออก็ต้องเป็นผู้ให้
ค่ะ ใช่
ครับ
อืม
มันจะทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
ใช่โดนทั้งขึ้นทั้ง
ทั้งเออ
อ๋อ
ล่องเลย
ต้องทำ
ก็คือต้องให้ผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ต้องให้เด็ก
อืม ใช่
อ๋
อีกอะไรอย่างนี้
ใช่ประมาณนั้นน่ะ
อ
อืม
เออต้องให้ต้องให้ถือเป็นธรรมเนียม
ดีนะปุ่นที่เรายังอยู่อย่างนี้เราก็รับอย่างเดียวก่อนว่า
อันอันนี้ต้องให้แล้ว
เอาเหรอ
ใช่อืม
ปุ่นอ่ะต้องให้แล้วอ่า
อันนี้ต้องให้แล้วก็เลยเตรียมมาให้หม่ามาด้วยนี่นะครับ
เอาเหรอ อย่างนี้
Okay.
ผมนี
นี่เอ่
อาเตรียมมาให้หม่ามา
ง
นี่นะครับหม่ามา
โอ
อ่
้
ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี้
ย
า
เกี่ยงคังเกียซุงเพ่งอังนะครับหม่ามาครับอ่า
โอ้ยชื่นใจจัง
นี
อาจอาจ
เลย
่
จะไม่ได้หนักมากนะฮะเพราะว่าเซ็นเป็นเช็คมา
โอ้โห
เออ
<laughs> กรอกเองใช่ไหม
นึกว่าใส่ คิวอาร์ code มาเหมือนเดิม
<laughs> ฮะ
ให้กรอกเองใช่ไหม
กรอกเองเลยแต่ไปเบิกได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเออ
โอ้ นั่น
ทีนี้ก็
กรอกเลย
อ่าตัวทางตัวทางพวกชาย
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอเค
พวกชายอ่าคือได้แล้ว
ได้ได้แล้วเพราะก็ทำงานได้เงินแล้วไง
แล้ว แล้วเพื่อนให้เพื่อนไม่ได้เหรอคะหมามา
ไม่มีเขาไม่มี
ไม่มีธรรมเนียมค่ะ
ไม่มีธรรมเนียมนี้
หรือเราจะเริ่มวันนี้เลยไหมธรรมเนียมนี้
ไม่มีธรรมเนียมถ้างั้นนุ่นก็ต้องให้ปุ่นด้วยสิ
ใช่ก็ต้องให้ก่อนสิถ้างั้นอ่ะเออ
เอาเหรอ อ่ะยกเลิกแล้วกันไว้ทำปีหน้าแล้วกัน
<laughs>
เริ่มปีหน้า
อืม
โอเค
อืม
มาม่าก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็ต้องให้เด็กๆอ่ะอืมเด็ก
อ่า
อืม
อย่างนุ่นสาวๆอย่างนุ่น
ค่ะเด็กๆก็ได้ค่ะ
ก็ให้ก็ได้
อ่าอ่าแล้วมีมีเตรียมอะไรมาให้ไหมอยู่ไหนล่ะ
เนาะอ่ะอันนี้อันนี้เตรียมมา
อุ้ย
อันนี้สำหรับน้องนุ่น
ขอบคุณค่ะ
ต้องพูดด้วยพูดด้วยพูดว่า
พูดด้วยเอาเรียนมาตั้ง
ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช้
ไม่ใช่ผู้ใหญ่เขาต้องพูดอีกประโยคนึงโอ้โห
เอาไม่ใช่ ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี่เกียมชายเหรอเกียมชายเหรอ
เขียนใจอะไรนะ
เกียมชายอะไรอ่ะ
เตรียมชัยผักดอง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาแบบชัดๆทั้งประโยค
สรุป ซิงเจียอยู่อี่ซิงนี่เกียมคัง
อ่
อ่
อ
า
าโอเค
่าพูดคำได้แต่สำเนียงอาจจะไม่ได้เนาะ
อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมาม่าโอ้ยตื่นเต้น
ให้ ให้สวย
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า
ๆได้แฟนรวย
เออ
อ๋อ ได้ค่ะ
เนี่ยเราไม่ต้องรวยก็ได้แต่ขอให้แฟนรวยไว้ก่อน
รอ อ่ะโอเค
ๆ
อ่า
ได้รอเลย
อืม ทีนี้ก็ถ้าว่าเรามี ธุรกิจเนาะ
ครับ
มีพนักงานมี
ค่ะ
อืม
ผู้ร่วมงานเป็นทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
เออเหมือนเหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่กว่า
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องให้
อืม
อย่างเช่น
อืม
ทีมงานของเราในรายการ
อ่าทีมงานมาเร็วมาเลยทีมงานครับผมมารับอ่างเปาเลยทีมงาน
โอ้ ทีมงานก็มาเอาเล ย
ไปเป็นผู้ร่วมงานทีมงานเราในรอบหนึ่งปีเนาะ
ครับ
มาม่าก็ให้ด้วยความประทับใจ น่ารักอะค่ะเป็นทีมงานที่น่ารักขอให้ทั้งสองคน
เออ
ร่ำรวยนะคะ
อืม
ที่ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะคะอย่าได้อุปสรรคนะ ราบรื่นตลอดไป
อ่า
ร่ำร่ำรวยรวยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดพูดก่อนด้วยพูดก่อนด้วยตามธรรมเนียมพูดก่อนพูดก่อน
อ่ะพูดพูดก่อนค่ะเมื่อกี้ เป็นไงเราบอกฉันเกียมชาย เอาเลยเอาคืนบ้าง
พูดก่อน
ลอง
ซิงเจียอยู่อี่ ซิงนี้เกี่ยม
เออดีจังเลย
เกียมชาย
น่ารักจังเลยนะ
อ่ะไหนๆก็
อ่
ขอบขอ
ต้องไปถ่ายก็ฝาก
า
บคุณ
ซอง
แล้วหม่าม่าก็ขอบคุณทั้งสอง มากนะคะที่ ร่วมงานกับหม่าม่าโดยโดยดีตลอดมาด้วยดีนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม เย้โอเค
เอ ช่างกล้องเอาเอามาฝากไว้ที่นุ่นก่อนก็ได้นะนุ่นถือให้ได้เผื่อไม่มีมือถือกล้องเปล่า แล้วฝาก
อ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งธรรมเนียมที่เราจะทำกันในครอบครัวคนจีนนะฮะแล้วก็จะมีการไหว้บรรพบุรุษนะฮะ
ค่ะ อืม
มีการไปรวมญาติทานข้าวกันอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการใช้เวลากับครอบครัวนั่นแหละ
เมื่ออันนั้นเมื่อวานเมื่อวาน
ต้อง
อ๋อในเมื่อวานก็เราแบบนี่ไงให้รู้รวมๆอะไรอย่างนี้
อืม
อ่า
เออเออใช่ไหม
อืม
ก็คือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวของเราเพราะ
ใช่
ใช
ครอบครัวโรงเรียนเป็นครอ่บครัวใหญ่มาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมอืม
แล้ว
ใช่
อืม
ก็รวมกันเนาะกินข้าว
ค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่
ด้วยกันแลกอั่งเปา
ใช่ ใช่ใช่
อืม
อย่างปีที่แล้วเราก็ให้ส้มหมาหมาใช่ไหมปุ่นจำได้
แล้ว
ใช่
ไหม
ใช่เออ
อ่า ซินเจียอยู่อี่ซีนี่หัวใช้
อ่า
ไปเยาวราช
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาก่อนครับผมขอให้มามาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขอให้อย่าว่าลูกๆเยอะ
ค่ะ ส้มนะคะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็มาไหว้พ่อแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
มาเจอกันอย่างที่น้องนุ่นพูดเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็พากันไปทานข้าว
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าก็เป็น
ทานก๋วยเตี๋ยวได้ไหมคะหมาม่า
เอ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วย ก็พูดผิดไงจะได้ดูก่อนเห็นไหมอา
อืม
แม่
ปุ่นโอเคอยู่
เออ
ก็ไปทานข้าวเนาะมื้อ
ครับ
ค่ะ
ใหญ่อีกหนึ่งมื้อ
อ่
อืม
อื
า
ม
ก็ถือเป็นแบบว่าเทศกาลของคนจีนทั่วโลกแหละนะครับผมอ่ะงั้นปีนี้นะครับ
ค่ะ
ทั่วโลกเลย
พวกเรา ใช่ใช่ครับก็ยังไงนะครับปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับขอบคุณจริงๆที่คอยติดตามมาตลอดหนึ่งปีเลยตั้งแต่
อืม
ค่ะ
ตรุษจีนปีที่แล้วจนถึงตรุษจีนปีนี้เลยนะฮะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนเตี่ยจิวไปหลายคำเลยก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาออกไปข้างนอกหลังจากที่ได้ดูเอ่อเทปของเราไปแล้วเนี่ยก็นำไปใช้ด้วยนะครับนำไปพูดให้มันติดปากแล้วก็คอยบอกคน
ถูกต้อง อ่า ค่ะ
ใช่
นั้นคนนี้แบบเผยแพร่ภาษาจีนเตี่ยจิวให้คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอืมอืมอืม
ค่ะ ค่ะยังไงพวกเราสามคนก็อยากจะสวัสดีปีใหม่จีนสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะซิงเจียอยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช้
ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ